สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับอยู่กับผมgunnapatทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่อง One31 ครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานผัดไทยหอยทอดราคาเพียงสิบบาทที่จังหวัดสมุทรสงครามครับที่ฝีมือการผัดเนี่ยเป็นของช่างปั้นปูน ผัดไทยหอยทอดของร้านหอยทอดผัดไทยบ้านเฟรมซึ่งเป็นชื่อลูกชายของพี่แมวเจ้าของร้านมีอาชีพหลักเป็นช่างปั้นปูนฝีมือดีมีความสามารถในการปั้นลายปูนสดอุโบสถที่มีการก่อสร้างตามวัดต่างๆร้านเปิดได้หนึ่งปีแล้วตั้งอยู่บริเวณถนนสมุทรสงครามบางแคก่อนถึงวัดบางน้อยพระนอนแสนเหรียญเปิดสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเรามาคุยกับพี่แมวเจ้าของร้านหอยทอดผัดไทยบ้านเฟรมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่แมวครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ คุณการชื่อแมวค่ะ ชื่อจริงชื่อศรีไพกุลชลิน อายุหกสิบห้าค่ะ เจ้าของร้านหอยทอดผัดไทยบ้านเฟรม
พี่แมวเป็นช่างปั้นปูนแล้วมาเปิดร้านผัดไทยหอยทอดได้ยังไงครับ
ที่มาขายหอยทอดผัดไทยสิบบาทนี่เพราะว่าพอเราเลิกงานมามันอยากจะสร้างรายได้แล้วก็เลยจะทำอะไรที่มันใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ไม่อยากอยู่เฉยๆ
หารายได้เสริมบางทีทำไมถึงคิดราคาหอยทอดผัดไทยเพียงแค่สิบบาทหรอครับ
สิบบาทมันเป็นทางเลือกของคนที่ทานน้อย บางคนทานน้อยอ่ะก็สิบบาทก็ก็คุ้มก็น่าซื้อน่าลองทาน แล้วก็สำหรับคนที่เขารายได้น้อยมันเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ
ช่วงโควิดพี่แมวเคยตั้งกล่องปันสุกหน้าบ้านจนตอนนี้ต่อยอดมาเป็นผัดไทยหอยทอดสิบบาทใช่ไหมครับ
ช่วงนั้นโควิดระบาดแล้วก็คนตกงานโดนกักตัว ซึ่งไม่ไม่มีรายได้แต่เราอะโชคดีที่เรามีงานทำก็เลยเอาเงินส่วนหนึ่งที่ค่าแรงทำงานวันละร้อยสองร้อยเอามาเจียดซื้อพวกอาหารแห้งไข่มาม่าเอามาวาง คนเขาก็มารับของที่เราวางเราก็ดีใจว่าเออเราทำตรงนี้มีคนชอบ
ถ้าทราบมาว่าก่อนที่พี่แมวเนี่ยจะเปิดร้านจริงจังขายหอยทอดผัดไทยสิบบาทพี่แมวตั้งใจจะแจกฟรีแต่ว่ากลัวคนเกรงใจจะไม่มารับใช่ไหมครับ
อยากจะแจกฟรีแต่กลัวเขาแบบเกรงใจเราไม่มาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าถ้าสิบบาทอ่ะมันใครเขาก็เออถูกนะสิบบาทมาซื้อดีกว่า
แล้วหลังจากเปิดขายราคาเพียงสิบบาทเนี่ยผลตอบรับดีไหมครับ
ดีค่ะ เพราะว่าคนที่มาอุดหนุนนะเป็นลูกค้าทั่วไปทุกเพศทุกวัยขับรถเก๋งเดินมาก็มีจักรยานมอเตอร์ไซค์มีหมดแล้วมาก็หิ้วกันคนหนึ่งห้ากล่องสิบกล่องนับคนที่บ้านแล้วก็เอาไปฝากรู้สึกดีค่ะทุกคนมายิ้มเลยค่ะ
หอยทอดสิบบาทได้อะไรบ้างครับ
หอยทอดกระทะหนึ่งก็จะทอดประมาณสิบกล่อง ใส่ไข่หกฟอง แป้งก็ประมาณครึ่งโล แล้วก็หอยประมาณห้าสิบตัว แล้วก็ใส่ผักใส่อะไรปรุงรสให้เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
แล้วผัดไทยล่ะครับผัดไทยสิบบาทเนี่ยได้อะไรบ้าง
ส่วนผัดไทยก็เหมือนกันนะใส่ไข่ประมาณหกฟอง มีเต้าหู้ มีกุ้งแห้ง แล้วก็มีผักมีเส้นก็ไม่ต้องปรุงเหมือนกัน เพราะว่ารสชาติจากมะขาม จากน้ำตาลมะพร้าวจะกลมกล่อมค่ะ
ถามตรงๆเลยครับว่าขายสิบบาทเนี่ยขาดทุนไหมครับ
มันไม่ขาดทุนค่ะแต่ว่ามันได้กำไรน้อยอาศัยว่าขอทุนคืนพอเพราะว่าทุกวันนี้เห็นคนยิ้มแล้วเรามีความสุขค่ะ
และนอกจากราคาผัดไทยหอยทอดราคาสิบบาทแล้วเนี่ยครับยังมีผัดไทยหอยทอดที่ราคาปกติด้วยใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับ
เออราคาปกติก็มีค่ะผัดไทยกุ้งสดสี่สิบบาทแล้วก็หอยทอดสามสิบบาทค่ะ
คนนิยมแบบไหนมากกว่ากันครับแบบสิบบาทหรือว่าแบบสี่สิบบาท
ตอนนี้คนนิยมสิบบาทมากค่ะเพราะว่าเขาสามารถที่จะไปฝากพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเพื่อนทุกคนคนละกองกองกองแต่ว่าถ้าสี่สิบบาทอ่ะมันเหมือนมันจำกัดอ่ะเพราะว่าอาจจะเงินน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสิบบาทนี้ได้ทุกคน
ใครที่อยากจะไปชิมผัดไทยหอยทอดสิบบาทนะครับของร้านหอยทอดผัดไทยบ้านเฟรมก็สามารถไปทานกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ผัดไทยไม่ต้องพิเศษใส่ไข่ แค่เธอใส่ใจก็พอ